มาแล้วครับนี่เป็นสีสันของขบวนแห่หมับของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคลองเปียอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ ซึ่งแห่หมับในงานบุญสารทเดือน10นะครับไปที่วัดทุ่งแนะครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่1ตำบลคลองเปียบ้านป่าพลูนั่นแหละครับ ดูสิครับนี่อะไรครับไม่ใช่ปลาวาฬไม่ใช่ปลาฉลามนะครับแต่นี่เป็นเรือดำน้ำครับ ปีนี้ชาวบ้านในพื้นที่หมู่1และหมู่5ตำบลคลองเปียครับ เขาสร้างเรือดำน้ำ เป็นหมับในการแห่ไปทำบุญที่วัดในงานบุญสารทเดือน10ปีนี้ครับ ดูสิครับมาแล้วครับเนี่ย นี่คือหมับของปีนี้ครับเป็นปีแรกครับที่จัดขึ้นมาแปลกแหวกแนวครับจัดเต็มจัดหนักจัดไปเอาให้ถึงเนื้อถึงหนังเลยครับปีนี้ครับ ดูสิครับชาวบ้านก็มารอดูขบวนแห่กันครับในวัดทุ่งแนะครับ โอ้โหปีนี้จัดเต็มจริงๆครับทั้งกลองยาวกลองสั้นกลองเต้นรำกันสนุกสนานจริงๆครับ พร้อมกับหมับเรือดำน้ำ2ลำครับแล้วก็ รางวัลที่1ลำนี้ครับ99997ครับ เลขประวัติศาสตร์ที่ออกมาเมื่องวดวันที่1กันยายนนี้แหละครับเอาซะเลยครับชาวบ้านครับ ปีนี้เอาให้มันแปลกกว่าทุกปีครับแห่หมับเรือดำน้ำกันเลยครับเอาละครับ มีขบวนกองยาวนำหน้าไปที่วัดครับ หมู่1 1ลำครับแล้วก็หมู่5อีก1ลำครับ2ลำครับปีนี้มาแล้วครับเรือดำน้ำครับ โอ้โห แม่ เมื่อซื้อไม่ได้ก็ชาวบ้านที่นี่ก็ทำขึ้นมาเองแล้วครับ <laughs> ว่าอย่างนั้นครับ เรือดำน้ำชะลอไปแล้วครับการซื้อ ชาวบ้านที่นี่ก็เลยทำขึ้นมาเลยครับแม่เอาเป็นกุศโลบายเลยครับว่าปีนี้เราพาเรือดำน้ำมาส่งตายายกันครับ นี่ก็เป็นสีสันนะครับของชาวบ้านในนี่ลำใหญ่เลยครับเนี่ยครับดูครับเอาขนมลาเอาขนมอะไรที่เป็นงานบุญเดือน10นะครับมาสร้างเป็นเรือดำน้ำครับแล้วแห่ไปที่วัดทุ่งแนะครับเอาไปทำบุญ ในงานส่งตายายสารทเดือน10ครับครั้งที่2ครับ วันนี้เป็นงานบุญใหญ่นะครับที่ชาวบ้านลูกหลานเนี่ยจะกลับบ้านพาไปทำบุญที่วัดครับนี่ครอบครัวครับมาแล้วครับดูสิครับลูกเล็กเด็กแดงมากันหมดครับคุณย่าคุณยายคุณหยางคุณอะไรมาหมดครับ จัดเต็มจัดหนักครับที่นี่ครับที่วัดทุ่งแนะครับโอ้ยดูสิครับสนุกจริงๆเลยครับ นี่เป็นสีสันและบรรยากาศงานบุญสารทเดือน10นะครับที่วัดทุ่งแนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ ที่ทีมงานตัวพ่อครับ ไปเอามาให้ชมกันนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับของงานบุญสารทเดือน10ซึ่งจะมีการแห่หมับครับในทุกๆวัดครับทุกๆที่ครับชาวบ้านก็จะจัดทำหมับขึ้นมาครับแล้วแต่ครับว่าจะทำเป็นรูปอะไรครับแต่ที่นี่ครับเป็นเรือดำน้ำ999997ครับเลขนี้บาดตาบาดใจเหลือเกินครับเลขนี้ครับจำไปจะตายครับเลขนี้ เรียกว่าไม่มีอีกแล้วชาตินี้ โอ้โหออกมาได้ยังไงดูสิครับเรือดำน้ำมีใบพัดเรียบร้อยเอาใบพัดลมนั่นแหละครับมาทำเป็นใบพัดสนุกสนานกันจริงๆครับ นี่เป็นบรรยากาศของวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับทางใต้ครับประเพณีงานบุญสารทเดือน10ซึ่ง สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนั่นแหละครับปีหนึ่งก็มี2ครั้งครับบุญแรกก็วันที่3กันยายนที่ผ่านมาครับนี่ก็เป็นบุญวันที่2วันนี้ครับซึ่ง บุญใหญ่หนสองเนี่ยทุกคน จะ กลับบ้านทำบุญกันแล้วครับขาดไม่ได้ครับ แต่ที่นี่แปลกครับที่อื่นครับเอามันซะเลยครับเรือดำน้ำ2ลำครับให้จบให้จำให้ขึ้นใจกันไปเลยครับว่าปี 2563 งานสารทเดือน10มีแห่มาเรือดำน้ำถึง2ลำครับเอามาไว้ในโบสถ์ในวัดแบบนี้แหละครับตั้งมับกันแล้วครับพี่น้องครับโอ้ย นี่ครับมาตั้งกันหน้าพระหน้าสงฆ์เลยครับเดี๋ยวก็มีพิธีทำบุญตามประเพณีกันต่อไปครับ ดูสิครับแม่ดูไปจากนี้เหมือนปลาวาฬเลยครับแต่ไม่ใช่นะครับนี่มันหมับครับหมับเรือดำน้ำนะครับไม่ใช่ปลาวาฬ2ลำมาเลยครับแม่ใครไม่ซื้อเราสร้างให้เองเลยครับเดี๋ยว <laughs> นี่ก็คือชาวบ้านครับที่มารอทำพิธีทำบุญตักบาตรอะไรก็ว่ากันไปครับตามประเพณีสารทเดือน10ครับ เอาหมับมาวางไว้ตรงนี้เอาว่ากันแล้วก็ว่ากันไปครับ นี่ครับที่วัดทุ่งแน่ครับ จัดพิธีไรเสร็จครับตามประเพณีสารทเดือน10นั่นแหละครับแต่ว่าสีสันอยู่ที่นี่ครับเรือดำน้ำ2ลำครับในพิธีส่งตายายของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคลองเปียอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาในปีนี้ครับนี่ก็มีพิธีสงฆ์ครับ ซึ่งยึดตามขนบธรรมเนียมตามประเพณีทุกอย่างครับ เพียงแต่ว่ามีสีสันปีนี้ขึ้นมาหน่อยครับคือมาเรือดำน้ำครับ แม่ ไม่รู้ไปบาดตาบาดใจใครหรือเปล่าครับแม่ช่างคิดจริงๆครับชาวบ้านที่นี่ ฝังใจกับเรือดำน้ำฝังใจกับหวยรางวัลที่1งวดวันที่1กันยายนครับแม่999 997ครับก็เลยครับเอามันซะเลยครับ แม่ ทั้งเรือดำน้ำทั้งเลขเด็ดครับเอามาเลยครับเอามาจัดกันให้เต็มเลยครับมาคู่กันพร้อมๆกันเลยครับ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศครับที่ชาวบ้านมาทำบุญนะฮะ ซึ่งทีมงานตัวพ่อเอามาให้ดูครับซึ่งวัดต่างๆในวันนี้ครับก็มีการจัดประเพณีงานบุญเดือน10กันทุกที่ครับ ก็ขอให้ได้รับบุญได้รับกุศลกันทั่วหน้านะครับ
บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย บูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ถึงพระโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีธรรมเจ้านั้น โดยเครื่องสักการะเหล่านี้ ผู้เชื่อฟังของพระผู้มี พระเจ้าปฏิบัติทางสร้างข้างอาภิปูชยามิ ข้า ตั้งใจอาราธนาศีลพร้อมๆกัน มะยังพันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต